สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์น้ำหวานนะคะ แห่งรถบ้านสมชายนะคะ ซอยประชาร่วมใจ 16 เลยนะคะ ถนนประชาร่วมใจนะคะ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าคูซ้ายนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะน้ำหวานนะคะ เซลล์น้ำหวานมีรถมาแนะนำเยอะมากเลยนะคะ จะสงกรานต์แล้วอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนึกถึงรถบ้านสมชายนะคะ การเดินทางของเรานะคะสำคัญมากนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ส่วนรถของเรานะคะในช่วงนี้นะคะ จะมีรถเข้ามาเยอะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ รถเก๋งนะคะ กระบะตอนเดียว หัวเดี่ยว ตู้ทึบรถตู้นะคะสี่ประตูแคบ มีทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้รถเยอะมาก รถเก๋งของเรานะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ รถเก๋งรถกระบะนะคะ รถกระบะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6 7 8 พันนะคะ